ก่อนจะเข้าไปรับชมต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลมังงะแสนรักด้วยนะครับ ทำไมถึงนึกเรื่องนี้ขึ้นมา ช่างเถอะยังไงของก็ไม่ได้อยู่ที่ฉันซะหน่อย สู้สือเธอทำของหายแล้วมาหาที่ฉันทำไมมาบอกว่าฉันเอาหยกแขนของเธอไปเธอมีหลักฐานหรือเปล่า งั้นฉันจะไปหาที่ห้องของเธอ เธอกล้าเหรอ ออกไป ฮ่า เธอขำอะไร ฮ่าจมูกของฉันใครก็ได้ใครก็ได้รีบมาเดี๋ยวนี้ ฮัลโหลสามี ฉันให้คนขับรถไปรับเธอพวกเรากลับไปที่บ้านของตระกูลผู้สักหน่อย แม่ของฉันอยากเจอเธอ สามีคะคือคือว่าฉันทำไงดีสภาพแบบนี้จะไปเจอใครได้ยังไง สู้สือเธอไปพบแม่สามีแทนฉันเลย บ้าหรือไง ยังจะคิดให้ฉันเป็นตัวแทนอีกเหรออับจนหนทางซะจริงๆไม่ไปเหรองั้นพวกเราก็จบเหไปด้วยกันซะเลย ฉันจะบอกเรื่องทั้งหมดกับผู้หนานเสิง เธอว่าถ้าเขารู้ความจริงจะบีบคอเธอจนตายไหม ทำแน่เขาเคยทำแบบนั้นแล้วก็ได้ฉันจะไป ทำไมถึงมาช้าขนาดนี้ เป็นครั้งแรกที่ได้เจอคุณแม่ฉันค่อนข้างประมาทก็เลยแต่งตัวนานนิดหน่อย ทำไมวันนี้เธอเหมือนเปลี่ยนไปเป็นคนละคน วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเหรอไม่ได้แต่งเลยฉันควรแต่งหน่อยไหม ไม่ต้องแม่ฉันรอนานแล้วพวกเราเข้าไปกันก่อนเถอะ หืม แม่ฉันเร่งรัดให้ฉันแต่งงานมีลูกมาตลอดอีกเดี๋ยวต่อหน้าท่าน พวกเราต้องแกล้งทำเป็นคู่สามีภรรยาที่รักกันมากเข้าใจแล้ว ทำไมผู้หนานเสิงไปรับลูกสะใภ้ของฉันแล้วยังไม่กลับมาอีก เฝ้าประตูเอาไว้ให้ดีอย่าปล่อยให้เขาหาข้ออ้างหนีไปได้อีกแม่ครับคุณนายตระกูลผู้หลินเซี่ยงอาวี ลูกกลับมาสักทีแม่รอนานแล้วนี่คือลูกสะใภ้แม่เหรอ คุณแม่ ดีดีดีเจเซ่ใช่ไหมไม่ได้ยินเรื่องของหนูมานานแล้ว ฉันเหรอคะ ใช่หนูก็คือคนที่เคยชมความบริสุทธิ์ของลูกชายฉันใช่ไหม เขาไม่มีประสบการณ์แม่ขอแอบถามหนูหน่อยวันนั้นหนูรู้สึกยังไงบ้าง คุณแม่อย่าถามเลยค่ะ หนูจำอะไรไม่ได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่าเจเซ คืนนี้พวกเราทานข้าวด้วยกันสักมื้อหนูจะได้ชิมฝีมือทำครัวของแม่ด้วยได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปเป็นลูกมือให้คุณแม่เอง ตัดภาพมาที่ห้องครัว ผู้หนานเสิง ขอบคุณ เรื่องคืนนั้น เธอจำอะไรไม่ได้จริงๆนะเหรอ เหอ ทำไมก่อนหน้านี้ถึงไม่รู้ว่าเธอน่ารักขนาดนี้กันนะ งั้นคืนนี้ฉันจะช่วยพื้นความทรงจำให้เธอดีไหม เซเซ เอื้อมไม่ถึงใช่ไหม หนูวางลงเถอะ ฉันทำเอง อุ๊ยตาย รบกวนแล้วพวกลูกต่อกันเลย ใครให้คุณมาขวางฉัน ห้องอาหาร ลูกชาย เสเส แม่เตรียมห้องชั้นบนไว้ให้แล้ว ลูกรีบมาก่อนละ จะให้ฉันนอนกับผู้นั้นเสิงด้วยกันอีกแล้วเหรอเนี่ย ผู้อวีติดต่อกับซูเสวียเหรอ ผู้อวีส่งข้อความมาหาเธอ ทำไมเขาถึงได้ส่งข้อความมาหาเธอ ไม่ช้าก็เร็วต้องถูกผู้อวีพาซวยแน่ อ๋อ เขาชอบสาวใช้คนนั้นไม่ใช่เหรอ คงอยากจะถามเรื่องสู้สือกับฉันละมั้ง ฉันว่าพวกเขาสองคนเหมาะกันดี ฉันว่าไม่เหมาะ ผู้อวีจิตใจบริสุทธิ์ สู้สือไม่คู่ควรกับเขาหรอก ฉันไม่คู่ควรกับเขา ฉันว่าสู้สือก็ไม่ได้ทำอะไรให้คุณไม่พอใจ ทำไมถึงได้มีอคติกับเธอล่ะ ชีวิตส่วนตัวของเธอมันยุ่งเหยิง คิดว่าฉันสกปรกแล้วสู้เสวียล่ะสะอาดงั้นสิ ตอนนี้คุณเองก็สกปรกแล้วเหมือนกัน ทุกคนรำลึกได้ด้วยกัน เขากัดฉัน ไม่ต้องรีบ ฉันยังไม่อาบน้ำเลย คุณหญิงผู้ ใช่ ฉันไม่ใช่คุณหญิงผู้ คุณอาบน้ำก่อนเถอะ ยายตัวตลก พรุ่งนี้ไปออกเดทกับฉัน ออกเดทอะไรแล้ว ฉันยังเป็นตัวแทนอยู่ตรงนี้เนี่ย ยายตัวตลก พรุ่งนี้ไปออกเดทกับฉัน พรุ่งนี้ฉันไม่ว่าง เธอลืมเหรือว่าเรานัดกันไว้แล้ว พรุ่งนี้เธอไม่มา ความลับของเธอคงเก็บไว้ไม่อยู่แล้ว หืม อ่า เธอจะมุดตัวอยู่ในผ้านวมทำไม ไม่กลัวจะอึดอัดตายหรือไง อึดอัดตายก็ช่างปะไร ฉันถูกเล่นงานจนใกล้จะตายอยู่แล้วนี่ พรุ่งนี้ฉันมีธุระนิดหน่อย คงอยู่กับคุณและก็คุณแม่ไม่ได้ แม่ฉันหวังว่าพวกเราจะค้างที่นี่สองวัน พรุ่งนี้เธอจะไปทำอะไร ไปเดทกับหลานชายสุดสวยของคุณไงล่ะ แม่ฉันไม่สบายไม่ใช่เหรอ พรุ่งนี้ฉันอยากกลับไปอยู่กับท่านได้ไหมคะคุณสามี ไม่ได้ สามีขอร้องคุณละตอบรับฉันเถอะ ชอบไม่ใช้ไม่อ่อนไม่ใช่เหรอ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าวิธีนี้จะเอาชนะคุณไม่ได้ คุณภรรยา เรื่องวันนั้น เธอจะลืมแล้วก็ไม่เป็นไร พวกเรามาทำกันใหม่ได้ คืนนั้นเธอปีนขึ้นมาบนตัวของฉัน แล้วปลดเข็มขัดฉัน เลิกพูดได้แล้ว เกิดอะไรขึ้นกับเขาเนี่ย อึ นี่เป็นหน้าที่ของสามีภรรยา คุณผู้หญิงผู้ของผม แอบพังอยู่หน้าประตูตลอด แม่ พวกลูกต่อกันเลย แม่ไม่ได้เห็นอะไรทั้งนั้น แล้วก็ไม่มีทางเอาไปพูดที่ไหนด้วย ฉัน ฉัน ฉันจะไปห้องน้ำก่อนแล้วกัน วันถัดมา เธอบอกแม่หรือยังว่าเธอจะกลับไปที่บ้านตระกูลซู อืม รบกวนสามีที่ต้องมาส่งฉัน ครึ่งชั่วโมงถัดมา สามี งั้นฉันไปก่อนนะ คุณภรรยา หืม เย็นนี้กลับบ้านไหม กลับบ้าน ทำอะไรเหรอ สานต่อเรื่องเมื่อวานที่ยังทำไม่จบไง เมื่อคืนเธอไม่ได้อ้าปาก ไว้ค่อยคุยกัน บ๊ายบาย ประมูลดาวจักรพรรดิแล้วส่งไปที่บ้านตระกูลซู รับทราบครับ สร้อยเพชรมูลค่าหลายร้อยล้านเส้นนั่นน่ะเหรอ คุณผู้หญิงทำอะไรถึงได้ทำให้ท่านประธานพอใจขนาดนี้ แบบนี้ไม่ได้แล้ว อีกเดี๋ยวต้องไปเจอผู้อวีอีก ยายตัวตลกฉันให้ คุณชายผู้ไม่ต้องหรอกค่ะ วันนี้เป็นการเดทแรกของเรารับไว้เถอะ อีกเดี๋ยวไปดูหนังกันก่อน เขาก็ไม่ให้ระยะห่างเลยฉันต้อง อ่าบังเอิญจัง อยู่ที่นี่ก็เจองั้นเหรอ ทำไมไปที่ไหนก็เจอแต่เขา วันนี้ไม่ใช่วันหยุดสักหน่อย พวกเธอไม่ไปเรียนแต่กลับหนีมาเดทกันงั้นเหรอ เขาเกลียดฉันมาตลอด ก็ต้องคิดว่าเป็นความผิดของฉันอีกแน่ๆ กลับไปเรียนซะ ยายตัวตลก เดทของพวกเราในวันนี้คงล่มแล้ว แต่จะแวะส่งเธอที่โรงเรียนแล้วกัน ไม่ต้องไปเดทแล้ว ดูเหมือนว่าการเจอเขาก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายไปเสียหมด บ้านตระกูลซู ขยะเอ้ย ทำไมป่านนี้แล้วยังไม่ขึ้นเตียงกับผู้หนานเซิงอีก แกดูสภาพแกตอนนี้สิ ต่อไปแกจะยังมีโอกาสอะไรอีก โอ้โอ ฉันมาได้ถูกเวลา ท่านเอกน้องรองสั่งสอนลูกสาวพอดี สูงส่งยิงพยอง ลุงใหญ่ตระกูลสู้ ป้าสะใภ้ ลูกพี่ลูกน้องของสู้เสวีย สู้หวานเอ๋อ เฮ้ย ทำไมสวยวะ ตากล้องตากล้องมาสวัสดีสู้หวานเอ๋อหน่อย สวัสดีครับเจ๊ น้องรอง นี่นายถูกน้ำหอมซีซีถอนใบประมูลราคาคืน ก็ไม่ใช่ความผิดของซูเสวียสักหน่อย จะมาระบายความโกรธกับลูกไม่ได้นะ ตอนนี้หวานเอ๋อของเรากำลังมีอิทธิพลในวงการนางแบบ อยากให้เธอแนะนำสักหน่อยไหมล่ะ ใช่แล้วน้องรอง นายตีเสเซ่จนเสียโสม ต่อไปเธอจะหาแผนได้ยังไง ไม่จำเป็นต้องทำตัวจอมปลอม เสียแซ่น่าสงสารแบบพวกเธอ ฉันมีแผนแล้วนะ นี่พี่เสเซ่ ที่แท้หน้าของพี่นี่ไปศัลยกรรมมาเหรอ มิน่าละอาลองถึงได้โกรธ ตอนนี้คุณชายตระกูลเศรษฐีนะไม่ชอบไปหน้าที่ศัลยกรรมมาหรอกนะ ใครให้เธอมาเสนอหน้าที่นี่ เธอรู้ไหมว่าแผนของฉันคือใคร เขาคือ ซูเสวีย ตระกูลผู้ยังไม่ยินยอมให้เปิดเผย แล้วตำแหน่งคุณผู้หญิงผู้ของแกก็ยังไม่มั่นคง อย่าแฉหาเรื่องให้ฉัน พี่เสเซ่ พี่ไม่ต้องพยายามอวดร่ำอวดรวยหรอกนา พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันนี่นา คุณท่านคุณหนูรอง เมื่อครู่นี้มีคนส่งของขวัญมาให้คุณหนูรองค่ะ หืม พระเจ้าช่วย นี่มันดาวแห่งจักรพรรดิ ไม่น่าเชื่อว่าจะประมูลดาวแห่งจักรพรรดิมูลค่าหลายร้อยล้านนี่มาจากงานประมูล ผู้หนานเซิงมีแค่เขาเท่านั้นที่ให้ของขวัญแพงขนาดนี้ได้ เมื่อคืนสู้สือไปทำอะไรกันนะ นี่เป็นของขวัญที่แพงของฉันประมูลมาก่อนหน้านี้ คิดไม่ถึงว่าจะส่งมาถึงวันนี้ น้องหวานเอ๋อเป็นนางแบบก่อนหน้านี้ต้องเคยสวมอัญมณีราคาแพงมาเยอะแล้วชินนะ มีคนให้ดาวแห่งจักรพรรดิกับเธอหรือเปล่า น้องรองทำไมไม่เคยได้ยินนายพูดถึงแฟนหนุ่มคนนี้ ของเช่เช่มาก่อนเลย ดูเหมือนว่าพวกเราตัดญาติขาดมิตรกันแล้วเลยนะ เขาเป็นบุคคลสำคัญอีกไม่กี่วันเขาจะมางานฉลองวันเกิดของฉัน ถึงตอนนั้นพวกพี่จะต้องรู้จักอยู่แล้ว ในเมื่อเสเซ่มีแผนแล้ว งั้นพวกเราก็ยิ่งไม่ต้องแนะนำแล้วล่ะนะ พวกเราตั้งตารอจะได้พบบุคคลสำคัญในงานวันเกิดน้องรองเชียวละ น้องรองงั้นพวกเราขอตัวก่อนละ เฮ้อ บุคคลสำคัญอะไร ใครจะไปรู้ดาวแห่งจักรพรรดินั่นเป็นของปลอมหรือเปล่า ไว้รอดูอะไรสนุกสนุกในงานวันเกิดของน้องรองแล้วกัน ทำได้ไม่เลวอีกไม่กี่วัน แกต้องชวนผู้หนันเสริงมางานวันเกิดของฉันให้ได้ แล้วใช้โอกาสนั่นเปิดเผยความสัมพันธ์ของพวกแกต่อสาธารณะซะเลย เข้าใจแล้วค่ะพ่อ สู้สือนางนั่นมันไปยั่วยวนด้วยวิธีไหนกันแน่ ไม่สิ เรื่องนี้มาถึงขั้นนี้แล้ว ฉันต้องคว้าโอกาสนี้ทำให้เปิดเผยความสัมพันธ์ของพวกเราให้ได้ เรือนดอกไม้คฤหาสน์อีผินหลาน ซื่อสืออย่าโกรธฉันเลยนะ ดูรูปกล้ามท้องของอาฉันสิ เธอชอบเขาใช่ไหม ถ้างั้นให้เธอมาเป็นอาสะใภ้ของฉันดีไหม ยังดูไม่พอหรือไง ชอบฉันเหรอ แถมคิดจะมาเป็นอาสะใภ้อีก คุณไม่ไม่ใช่แบบนั้น ช่างเถอะ เขาเกลียดฉันขนาดนั้น ถึงฉันจะอธิบายไปยังไงก็ไม่มีประโยชน์ ถึงฉันพูดว่าไม่ใช่ คุณก็ไม่เชื่ออยู่ดีสินะ ถูกฉันจับได้คาหนังคาเขา ยังจะแก้ตัวข้างๆดูๆอีกเหรอ ประธานผู้ฉันลบรูปแล้ว แค่ลบก็จบงั้นเหรอ คุณยังสวมกางเกงอยู่ไม่ใช่หรือไง มีอะไรล่ะ สู้สือครั้งก่อนฉันยังพูดไม่ชัดเจนพอใช่ไหม ฉันไม่รู้สึกสนใจเธอสักนิด ฉันมีภรรยาแล้ว ฉันชอบเธอ และไม่คิดจะมีชู้แน่นอน ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะชอบสู้เสวียจริงๆ สายตาพิเศษ ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ประธานผู้ ต่อไปจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้อีก เธอคงไม่คิดว่ามันจะจบแค่นี้หรอกนะ งั้นคุณจะเอายังไง ถอดเสื้อ หืม ถอดเสื้อเลยเหรอ ถอดเสื้อผ้าออก เรียบร้อยครับ ไม่มีทาง อยากให้ฉันเป็นคนทำเองหรือไง สู้สือ เธอเบื่อจะมีชีวิตแล้วสินะ คุณเป็นคนเริ่มก่อนปล่อยฉันนะ ยังไม่จบ สภาพของฉันในรูปเมื่อกี้ไม่ใช่แบบนี้ พวกเราต้องยุติธรรมกันหน่อยสิ ผู้หนันเสิงคุณกล้าเหรอ สู้สือ ผู้หนานเสิง คุณอยากจะระบายความโกรธหรือว่าอยากจะดูแลฉันกันแน่ ว่าไงนะ ปากคุณบอกว่าเกลียดฉัน แต่ดูที่คุณทำตอนนี้สิ คุณทำแบบนี้กับผู้หญิงทุกคนที่เข้าใกล้คุณหรือไง คุณนายผู้ของคุณรู้หรือเปล่า ประธานผู้คุณยังอยากจะกอดอีกไหม ถ้าไม่อยากกอดฉันจะขึ้นชั้นบนแล้ว ไม่ต้อง รอบนี้แค่การเตือน ถ้ามีครั้งหน้าอีก ฉันไม่ปล่อยเธอไปง่ายๆแบบนี้แน่ ทำไมเธอถึงมีอิทธิพลต่อฉันตลอดเลยนะ สามีคะ ได้รับดาวแห่งจักรพรรดิแล้วค่ะ ฉันชอบมากเลย ชอบก็ดีแล้ว สามีฉันมีข่าวจะบอกคุณค่ะ ประจำเดือนฉันหมดแล้วนะ ฉันตั้งตารอคอยเลย สู้เสวียวันถัดมา สู้สือ คืนนี้เธอไปอยู่กับสามีของฉันต่อนะ แล้วก็ฉันบอกว่าประจำเดือนของฉันหมดแล้ว เธออย่าโป๊ล่ะ ได้ พวกเธอรอก่อนเถอะ เฮ้อ สู้เสวีย ควรบอกเธอว่าเธอไร้เดียงสาหรือว่าโง่ดีนะ บ้านตระกูลสู้ ทำไมเธอยังไม่กลับมาอีก ขอโทษค่ะ หมายเลขที่ท่านเรียกปิดเครื่องไปแล้ว รับปากไว้ดิบดีทำไมถึงปิดเครื่องล่ะ ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น ฮัลโหล ชู่สือ เธอทำบ้าอะไรเนี่ย ทำไมจู่ๆถึงปิดมือถือ รู้ไหมว่าสามีของฉันรอนานมากแค่ไหนแล้ว ซูเสวียหยกแขนของฉันล่ะ เอาหยกแขนของฉันมาให้ฉัน หยกแขน ซูเสวียก็แค่บอกเธอว่าเกมครั้งนี้ฉันเป็นคนกำหนด ถ้าเธอไม่เอาหยกแขนมาให้ฉัน ฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น เธอ ฉันจะเอาหยกแขนให้เธอพรุ่งนี้ แต่คืนนี้เธอต้องไปอยู่กับผู้นานเสิง ไม่งั้นถ้าถูกจับได้ พวกเราจบเหกันหมดแน่ ก็ได้ ฉันจะไป แต่นี่เป็นครั้งสุดท้าย คืนนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันเป็นตัวแทน